คุณแม่ผ่าคลอดกี่เดือนประจำเดือนมาคะต้องถามกลับก่อนว่าได้ให้เอ่อให้ลูกกินนมแม่ไหมหลังจากที่เราคลอดลูกมาแล้วนะคะ คือจริงๆมันก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของคุณแม่ที่ให้นมลูกเนาะถ้าคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะฮอร์โมนนมแม่ค่ะมันก็จะไปกดฮอร์โมนเพศไว้ก็จะทำให้คุณแม่ค่ะไม่มีประจำเดือนไม่มีการตกไข่ประจำเดือนของเราก็จะมาช้านะคะช้าแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าฮอร์โมนของแต่ละคนหรือว่าบางคนนะคะไม่มีประจำเดือนเลยตลอดระยะเวลาที่ให้นมบุตรอันนี้ก็คือเจอได้เช่นเดียวกันก็ต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่าเราได้ให้นมลูกไหมหนึ่งเราได้ให้นมลูกไหมก่อนสองคือแล้วเราได้ใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบไหนวิธีการคุมกำเนิดบางอย่างนะคะอาจจะทำให้เราไม่มีประจำเดือนได้ยกตัวอย่างเช่นการกินยาคุมแบบฮอร์โมนเดี่ยวอ่าการกินยาคุมแบบฮอร์โมนเดี่ยวนะคะก็คือว่ากินแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันได้อยู่นะแต่ว่ามันจะยังผลให้เอ่อ เราอะค่ะ ไม่มีประจำเดือนได้มันก็แล้วแต่ยี่ห้อที่เรากินอีกเนาะเราได้ฉีดยาคุมกำเนิดไหมเราได้ฝังยาคุมกำเนิดหรือเปล่าอ่าเหล่านี้นะคะมันเป็นผลมาจากฮอร์โมนก็อาจจะทำให้เราอะค่ะไม่มีประจำเดือนนะคะที่เราใช้วิธีการคุมกำเนิดอืมสามก็คือว่าแล้วหลังคลอดมาเนี่ยเราอะค่ะมีความเครียดมากไหมความเครียดก็มีผลเนาะในเรื่องของแบบประจำเดือนทำให้ประจำเดือนมันไม่มาหรือว่ามันมาช้ามันเลื่อนออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสี่คือเราอะค่ะปล่อยให้น้ำหนักตัวเพิ่มเยอะหรือว่าน้ำหนักตัวลดเยอะมากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องกลับมาดูเนาะห้านะคะเรามีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ตัวไหมนะคะยกตัวอย่างเช่นแบบเป็นไทรอยด์เป็นเบาหวานเป็นโรคเกี่ยวกับต่อมไรท่อนะคะที่มันจะมีผลอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นบอกว่าเหนื่อยง่ายน้ำหนักเอ่อลดเยอะน้ำหนักเพิ่มเยอะกินจุผมร่วงขนร่วงอ่านะคะถ้าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะต้องแบบมีการไปคุยกับหมอว่าเอ๊ะมีโรคไทรอยด์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเนาะหรือพีคที่สุดก็คือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบของผู้หญิงนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นมีถุงน้ำมีซีสต์มีก้อนมีอะไรไหมนะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้คือมันจะมีอาการแสดงออกมาผู้หญิงเวลาที่เราเรามีโรคของทางผู้หญิงเนี่ยเราก็จะมีอาการเลยปวดท้องปวดจี๊ดปวดตึงนะคะเนาะมีก้อนที่ท้อง อะไรพวกนี้ค่ะคือมันจะมีอาการร่วมเพราะฉะนั้นคือก็ต้องมาดูว่าเราเข้าได้กับอะไรนะคะถ้าอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจกังวลใจหาหมอเพื่อที่ให้คุณหมอค่ะช่วยประเมินว่ามันเกิดจากอะไรอ่าโอเคไหมคะ